ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็พบในบัญญัติ10ประการ อีกข้อหนึ่งประการที่5นะครับ ประการที่5เนี่ย3พยางค์ สั้นๆนะครับ แต่ว่า ความหมายก็เยอะแยะเลย คือ 5อย่าฆ่าคนนะครับ อย่าฆ่าคนคำว่าฆ่าคนเนี่ยเราก็ทราบแล้วฆ่าคนคือหมายความว่าทำให้มนุษย์เนี่ยตายตรงคำหมายก็เป็นอย่างนั้นทำให้มนุษย์ตายนะครับ ในบัญญัติข้อนี้เนี่ย ก็มี ข้อห้ามคือห้ามทำให้ผู้อื่นต้องจบชีวิตต้องตายนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะห้ามฆ่าคนโดยวิธีการใดๆก็ตามห้ามฆ่าคนนะครับ แต่ว่าความหมายจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะฆ่าคนนะมันมีหลายเรื่องหลายราวที่เราจะต้องคิดต้องคำนึงนะครับเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับทีละเล็กละน้อยนะครับก็คือเมื่อบอกว่า ห้ามทำให้ตายนะ ในที่นี้เนี่ย มันก็ มีความหมายรวมความถึง การแม้ ไม่ทำให้ตายนะแค่ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็ผิดแล้ว ผิดบัญญัติข้อนี้แล้วนะถึงแม้ว่า ตัวบทจะบอกว่าตายแต่ว่าในนี้แม้ไม่ตายทำร้ายร่างกายเขาก็ผิดแล้วจะสาหัสไม่สาหัสอะไรกันแล้วแต่ก็ผิดแล้วการทำร้ายห้ามทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นอกจากทำร้ายร่างกายแล้วพี่น้องมันยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือ นอกจากร่างกายแล้วทำร้ายจิตใจด้วยทำร้ายจิตใจทำร้ายจิตใจนี่ก็ได้นะอย่างเช่นคำพูดคำด่าทอ การทำให้เสียใจ ด้วยวิธีการต่างๆก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นพระบัญญัติข้อนี้เหมือนกันคือ คล้ายๆกับ ทำให้เขาต้อง มีจิตใจที่ ระทมทุกข์ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรต่างๆด้วยวิธีการต่างๆของเราจะเป็นคำพูดการกระทำกันแล้วแต่นี้ก็ห้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้นอกจากนั้นก็คือ ห้ามอีกอันหนึ่งสำคัญก็คือห้าม ทำร้ายจิตใจแล้วก็ทำร้ายวิญญาณ ในมิติทางศาสนาคือทำร้ายวิญญาณก็คือการเป็นที่สะดุดนั่นเองห้ามเป็นที่สะดุดห้ามเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เป็นต้นให้กับ คนที่อ่อนแอกว่าให้กับเด็กๆให้กับคนที่ เราดูแลอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำเป็นที่สะดุดปั๊บก็คล้ายว่าเราได้ทำร้ายจิตวิญญาณของเขา และยังห้ามอะไรอีกห้ามการโกรธโมโห การด่าแช่งการทะเลาะวิวาท ใช่ไหมแล้วก็การเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็การผูกพยาบาทอาฆาตมาตร้ายนะนี่ประการที่5นะครับ คำว่าอย่าฆ่าคนเนี่ยมันกินความนะเยอะแยะเลยอย่างที่พ่อบอกเนี่ยนะครับ นอกจากทำให้ตายแล้วแค่ทำร้ายร่างกายก็ไม่ถูกต้องแล้วก็ผิดข้อนี้นะทำร้ายจิตใจก็เหมือนกันด้วยวิธีการต่างๆใช่ไหม เป็นที่สะดุดทำให้ คนและเป็นที่สะดุดทำร้ายจิตวิญญาณของเขาวิญญาณของเขาแล้วก็การโกรธด่าแช่งสบประมาทพยาบาทอาฆาตมาตร้ายเหล่านี้ เป็นความผิดเกี่ยวกับข้อนี้ทั้งสิ้นเลยข้อ อย่าฆ่าคนเนี่ยนะครับ ดังนั้นพี่น้อง อย่างไรก็ตาม ไอ้ความผิดทำให้ตายหรือว่าฆ่าคนเนี่ยนะมันก็บางครั้งมันก็หนักเบาไม่เหมือนกันนะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาขึ้นอยู่กับการกระทำตรงนั้นว่ามัน รุนแรงแค่ไหนหรือว่ามัน ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนา ก็เป็นอะไรต้องพิจารณากันอีกนะครับก็เหมือนกับทางบ้านเมืองเหมือนกันบ้านเมือง ก็เหมือนกันก็มีความคิดอย่างเนี้ยว่า ถ้าสมมุติขับรถชนคนตายเนี่ยโดยประมาทก็ความผิดเกิดขึ้นโดยประมาทความหนักหนามันก็เบาบางลงไปไม่เหมือนกับตั้งใจไปชนเขาเลยอะไรอย่างเนี้ย ก็ทำให้ตายอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะเอารถขับรถชนคนให้ตายเลยเงี้ยอันนี้ก็คนละอย่างกันกับการขับรถโดยประมาทแต่มันเป็นความผิดมันเป็นความผิดนะถึงแม้ว่าเราจะประมาทก็ตามมันก็เป็นความผิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมีโทษนะส่วนโทษจะหนักจะเบาก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่น้องบาปสำคัญนะครับประการเนี้ยคือพูดง่ายๆก็คือ ไม่ให้เราทำร้ายซึ่งกันและกันทั้งทางด้าน ภายนอกทางด้านจิตใจเนี่ยประการที่5คำว่าอย่าฆ่าคนมันกินความหมายอย่างนี้นะครับแล้วประการนี้อย่าฆ่าคนทำอะไรประการฆ่าคนเนี่ยอย่าฆ่าคนเนี่ยมันถูกรวมไว้ด้วยคำสั่งว่าให้เมื่อไม่ทำร้ายกันเมื่อไม่ ทำลายกันแล้วก็มันก็สั่งให้รู้จักที่จะรักกันรู้จักที่จะทำดีต่อกันเนี่ยคือบัญญัติประการที่5เนี่ยมันถูกรวมไว้ในนั้นว่าให้ทำดีต่อกันให้รักกันนั่นเองนะนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น พี่น้องก็ เราก็ต้องเข้าใจถึง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ดีๆนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ มีคำถามอยู่บ่อยๆก็บอกใช่อย่างนั้นการฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นบาปไหม มีอะไรไหม ที่ฆ่าทำให้ตายแล้วมันไม่ผิด มันไม่ผิดมีเหมือนกันในศาสนาก็สอน เวลาทำให้คนตายแล้วมันไม่ผิดก็มีเหมือนกันตัวอย่างเช่นเราเป็นทหารเนี่ยเนาะเราไปทำสงครามออกรบไปต้องไปรบราฆ่าศึกอะไรต่างๆถามว่าเวลาถ้าเกิดเราไปรบแล้วเรายิงข้าศึกตายเนี่ย ผิดไหมบาปไหม ในศาสนาก็บอกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง ไปปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองอันนี้ก็ในคำสอนก็บอก ไม่ผิดอันนี้บาปไอ้ตรงนี้ไม่ผิดแต่ว่าในเวลาเดียวกันถ้าสมมุติเราไปจับทหารมาได้จับเฉลยมาได้แล้วเราไปทรมานเฉลยแล้วจับทรมานเฉลย จนกระทั่งเขา ลำบากยากเข็นอะไรต่างๆเหล่านี้ไปทรมานเขาเนี่ยโหดร้ายเนี่ยอันเนี้ยผิดแหละ แต่ถ้าเกิดไปรบกันเอาปืนยิงแล้วก็เขาเราไม่ยิงเขาเขาก็ยิงเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ โอเคก็เป็นสิ่งที่ในศาสนาก็บอกว่าเอาไปทำได้เพราะเราทำตามหน้าที่ของการเป็นทหารที่จะต้องปกป้องบ้านเมืองและก็ประชาชนของเรานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้แต่ถ้าเกิดเราไปแสดงความโหดร้ายกับ เชลยศึกที่จับมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ผิดนะอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับนี่ก็สิ่งที่ อยากจะบอกนะครับ ก็ มีอะไรอีก ตะกี้นี้เกริ่นไว้นิดนึงฆ่าสัตว์บาปไหมในนี้คำถามจะถูกถามบ่อยๆยิ่งเราอยู่ในประเทศของเราซึ่งเป็นเมืองพุทธเนี่ยนะครับพี่น้องชาวพุทธก็บอกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกชนิดเลยแต่คราวนี้ไอ้ของเราเนี่ยศาสนาทางศาสนาคาทอลิกเนี่ยเราก็ถือว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยเรามีความเชื่อว่าพระเป็นเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดก็เพื่อมนุษย์เพราะฉะนั้นพระองค์ก็สร้างสัตว์มาต่างๆเนี่ยเพื่อมนุษย์เพื่อเป็นอาหารให้เราด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปฆ่าสัตว์มาเพื่อเป็นอาหารอันนี้ไม่ผิด ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทรมานสัตว์เนี่ยมันทำไม่ได้การทรมานสัตว์เพื่อความสนุกสนานอะไรต่างๆเหล่านี้ทำไม่ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ ทำแล้วมันผิดนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างเช่นเอาประทัดไป ผูกหางสุนัขแล้วก็จุดประทัดให้สุนัขมันวิ่งแล้วเราก็สนุกสนานอย่างเงี้ยทำไม่ได้อันนี้ทรมานสัตว์เล่นพิเรนอย่างนี้นะครับ ก็อีกก็บอกว่าอย่างนั้นเอาสัตว์มาเลี้ยงบาปไหมเอานกมาเลี้ยงในกรงอย่างนี้หรือว่าเอาสัตว์มาขังไว้ในกรงอย่างนี้ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแล้วขังไว้ผิดไหม อันนี้ก็ละเอียดอ่อนนะครับละเอียดอ่อนถ้าเราเอาเข้ามาเลี้ยงเอามาดูแลแล้วก็ให้เขาอยู่อย่างดีอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็เป็น อยู่อย่างมีความสุขอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้ ปล่อยปละละเลยให้ต้องอดอยากแล้วก็ต้อง เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอะไรที่ เขาก็ทำกันได้ไหมแต่ว่าถามว่าเหมาะสมหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะเหมาะสมหรือไม่แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าส่วนตัวของพ่อนะพ่อคิดว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้สัตว์เขาเป็นอิสระมันก็เป็นธรรมชาติของเขาแต่นี่ถ้าเกิดปล่อยเข้าไปให้เขาเป็นอิสระธรรมชาติเขาจะต้องตายเขาต้องไปถูกล่าถูกคนฆ่าตายอะไรเงี้ยถ้าเราเอาเขาเลี้ยงไว้ที่บ้านแล้วก็ดูแลงั้นก็น่าจะ ไม่ผิดอะไรนะตัวอย่างเช่นสุนัขเนี่ยหรือแมวเนี่ยเลี้ยงไว้แล้วก็มันทรมานแล้วปล่อยไปตามยถากรรมมันก็ต้องตายแน่แล้วจับมาขังไว้มาเลี้ยงมาดูแลอย่างเงี้ยคิดว่ามันไม่ใช่บาปมันจะเป็นบุญที่จะดูแลเขาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ละเอียดอ่อนนะครับแต่ว่าต้องดูเป็นกรณีไปแต่ถ้าเอาสัตว์มาเลี้ยงก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็ เรื่องความผิดต่างๆตะกี้ได้บอกไปแล้วถ้า เกิดขึ้นโดยประมาทอะไรแม้ไม่ผิดทางอาญาไม่ผิดทางคดีแต่ว่าเราก็ต้องชดเชยเหมือนกันก็ต้องชดเชยให้เขา ในความเสียหายที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับครับนี่คืออย่าฆ่าคนนะครับก็คือไม่ให้เราโหดร้ายนั่นเองนะ เนื้อหาสาระก็คืออย่าโหดร้ายต้องใจดีมีเมตตาแล้วก็ต้อง ไม่ทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนทั้งทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจนะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับโอเคครับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ